สวัสดีทุกคนพบกับสอง phakineikleo วันนี้พามากินหอยแครงพี่น้องหอยแครงจ้ำแจ่วชีฟุดแซ่บๆเผ็ดๆเลยพี่น้องมา ผักก็หลายนี่ได้ผักหอมหอมป่นเลยกะ ผัก ผักชี กับ ผักสลัดพี่น้องมากรอบกันกินนำกันกรอบกรอบ เดือดเยิ้มๆเลย แต่ก็สิ บ่เฮ็ดดิบปานใดพี่น้อง โอ้ อืม แซ่บแท้แซ่บว่า อืม อืม กรอบหอม แซ่บเลย อืม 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 แซ่บขนาดพี่น้อง อืม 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 แจ่วชีฟุดแบบครบรสขนาดนี้เนาะ เผ็ดแซ่บนัว อืม อืม แบบร้านเดิมๆเลย มันแข่งกับ ก็บอกง่ายว่าอ้วกเลยเนาะ อืม ซุปเข้าไป อืม เต็มปากเต็มคำ อืม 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 พี่น้อง แข็งอ้วกอ้วก ซ้ำๆอีกๆเลย ไปมากใหม่ๆสดๆทั้งนั้น อืม จากกับเครือ อืม ผักกาดขาว อืม แซ่บคักเนาะ คือหอยแครงแกมกับมะเขือผู้โคตรคักเลยพี่น้อง อืม นี่เบิ่ง ตัวบักใหญ่ๆ โอ้ เยิ้มๆเลย อื้อหือ โคตรแซ่บเลย มันมันหัวเลยพี่น้อง อืม สับมะเขือนะ อืม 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 ทั้งเผ็ดทั้งร้อน เหงื่อไหลสะๆเลย อืม โคตรคักเลย อือหือ ก็เป็นแซ่บ ความแซ่บไม่เคยไปหนีใคร <laughs> อืม อืม อืมอืม แซ่บแท้แซ่บว่า ถึงเผ็ดถึงแซ่บพี่น้อง แจ่วชีฟู้ดก็ ป้าเข้มข้นรสชาติแบบเด็ดขนาด หอยแครงแบบ อืม โคตรจัดเลย โคตรเผ็ดเลย อืม หอยแครงแบบ เนื้อเน้นๆเลย โอ้ หอมหอมหอยแครงสด โอ้ อืม หยุดกินแทบบ่ได้พี่น้องบอกเป็นแซ่บ อืม อืม อวบๆอิ่มๆสดๆเลย กินกับน้ำจิ้มเด็ดๆเผ็ดๆโอ้เข้ากันบักคัก อืม บ่ได้คำเดียวเลยว่ะ สุดจัดเลย อืม ครับ อากาศก็ร้อนร้อน กินอะไรเผ็ดๆอีกเนาะพี่น้องบ่ อืม แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ หอยแครงแบบสดๆใหม่ๆเลย อื้อหือ จุ๊บๆไปเลย หรือว่าสิพันหมดเปลือกเนาะ พันพันหมดเปลือกยำได้ก็บ่แม่นคนนะพี่น้อง เป็นมนุษย์ต่างดาวละ พันเบิ่ง เกลือก็ไล่เลยพี่น้องเต็มหน้าเต็มตาเลย อื้อหือ อืม รสชาติ อืม